สังกะสี เกี่ยวข้องกับการแบ่งตัว และการเจริญเติบโต ของเซลล์ มีความสำคัญ ต่อการสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยไม่ให้เป็นหมันนะสังกะสี ทำให้รู้รสอาหาร ได้กลิ่นต่างๆและทำให้ระบบประสาทอื่นๆทำงานได้เป็นปกติ สังกะสี ไม่ใช่ ที่กั้นรั้วหรือที่มุงหลังคานะเป็นสารอาหารที่ มีอยู่ในอาหารก็มีธาตุสังกะสี ทำคนที่ขาดเนี่ยผมจะร่วง แล้วร่างกายก็ ไม่เจริญเติบโตนะถ้าขาด อาหารที่มีสังกะสีแร่ธาตุสังกะสีก็มีในเนื้อสัตว์ในนม ในเต้าหู้ ข้าวไม่ขัดสี ยีสต์ก็มี ผักใบเขียวก็มีสังกะสี อย่าลืมพยายามที่จะ รับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่ว่าแล้ว อันนี้ ขนมเปี๊ยะ ไส้ไข่ ไข่ ก็มีธาตุสังกะสี ถ้าทานไข่ก็จะไม่ค่อยขาดสารอาหาร สักเท่าไหร่แต่ ถ้าทานมากทุกมื้อทุกวัน บางทีคนรับประทานเองก็เบื่อ